สวัสดีครับมื้อนี้มายามเบ็ดนะครับ มากับหลานหน่อยครับ มาเบิ่งกันว่าสิมานบ่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เอียนสองโตนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ พาเด็กน้อยมาหัดใหม่ ใกล้กว่าให้อยู่เฮือนซื่อๆนะครับ อยู่กับเล่นโทรศัพท์ซื่อๆ ได้อีกแต้มหนึ่งแล้วนะครับ บ่ได้ถ่ายเวลาเอาขึ้น ถึกอีหยังน้อนี่เนาะ เอ้ย เอียนติด ไม่ถืออะไรเลย <laughs> นี่งะจะดู ดู สรุปผลงานเช้านี้นะครับ พอแล้วง่ายครับ มันแห้งมันแล้งนะครับ น้ำฝายก็ยังอีกหลายยังสิล้นครับ ปลาก็เลยบ่ค่อยมี ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ